สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่นูก็มีของเล่นมานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับกับการแกะกล่องนะครับเจ้า Airbed นะครับก็คือเตียงเป่าลมนะครับ ยี่ห้อ avenli นะครับรุ่น Twin นะครับเดี๋ยวเราแกะไปพร้อมๆกันนะครับเวลาแกะก็ระวังหน่อยนะครับว่าอย่าเอามีดไปกรีดมันเดี๋ยวมันก็ขาดแล้วก็รั่วนะครับขนาดไซส์ของเขาก็ประมาณที่เขาเคลมหรือเขาลงไว้นะครับก็คือ191เซนหรือเมตร91นะครับความยาวแล้วก็ความกว้าง99เซนติเมตรนะครับความสูงก็22เซนนะครับหรือเทียบขนาดก็ประมาณ9นิ้วนะครับก็หนาพอสมควรนะครับ ในกล่องเขาก็จะมี ปั๊มลมด้วยนะครับเป็นปั๊มลมไฟฟ้าก็จะมีให้เลือกนะครับว่าไม่เอาปั๊มก็ราคาหนึ่งนะครับก็เอาปั๊มไฟฟ้าก็ราคาหนึ่งไม่หรือปั๊มที่เป็นแมนนวลใช้มือกดก็ราคาหนึ่งแต่ว่าพี่หนูเลือกที่เป็นปั๊มไฟฟ้ามีสวิตช์นะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ นี่ครับ ก็เป็นเสียบไฟบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหัวที่เขาให้มาก็เนี่ยมี3หัวนะครับหัวแหลมเล็กสำหรับพวกสูบลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับ รุ่นนี้น่าจะใช้ขนาดกลางเสียบนะครับเดี๋ยวเราลองไป ขี้ผ้ามันดูเลยนะครับว่า ตัวของเบสเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับนี่นะครับ ก็ขนาดก็ถ้าเทียบแล้วก็น่าจะประมาณ3ฟุตครึ่งได้นะครับ นี่ เนื้อผ้าเขาก็หนาดีนะครับ ไม่เคยใช้เหมือนกันนี่เจ้าจุกที่จะต้อง ปั๊มลมหรือเติมลมเข้าไปนะครับก็เป็นวาล์ว2ชั้นก็ดูแน่นหนาที่เขาซีลมาก็ดูดีนะก็ไม่ต่างอะไรกับพวกค่ายนี่เดี๋ยวเราลองเสียบเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ เสียบปั๊มแล้วก็เสียบปลั๊กเลย เสียงก็จะดังนิดหน่อยนะแต่ว่า ความเร็วที่ลมเข้าไปก็ไม่นานเลยนะครับเพื่อนๆดูเลยว่า โอ้โหมันพองเร็วมากนะครับแต่ถ้าเป็นแมนนวลก็อาจจะใช้แรงนิดนึง แต่ว่าปั๊มไฟฟ้าดีกว่าแต่บางคนที่ใช้แมนนวลเพราะว่าเวลาเขาไปแคมป์ไปนู่นนี่ก็อาจจะไม่อยากใช้ไฟหรือไม่มีไฟเนี่ยเขาก็ยังฉุกเฉินใช้มือปั๊มได้แต่ก็ไม่น่าจะเหนื่อยมากนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเสียด้วย เนี่ยเราก็ปั๊มสักพักหนึ่งมันก็เริ่มตึงตึงขึ้นมานะครับเราก็ ค่อยๆดูนะครับว่าเอาตึงขนาดไหนลองกดดูก็ได้ว่าเพื่อนๆชอบแบบว่าเฮ้ยนอนแบบแข็งๆเลยหรืออะไรเงี้ย แต่จริงๆนอนแข็งๆดีกว่านะเพราะว่าเวลาที่เราเติมลมไม่แน่นมากเนี่ยมันจะยวบเหยียบถึงพื้นได้แต่ถ้าเต็มพิกัดเนี่ยก็โอเค นี่ สวยงามเลยเห็นไหมฮะนี่เทียบกับเจ้า Black Dog ที่เป็นเตียงพองลมของพี่นูตัวเก่าเนี่ยโอ้โหมันหนากว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเมื่อเสร็จแล้วเราก็ดึงออก มันเป็นวาล์ว2ชั้นนะครับมันก็ ลมไม่รั่วแต่เวลาเราจะเอาลมออกเราเอานิ้วแหย่ดูมันก็สามารถเอาลมออกได้แต่ถ้าเอาเร็วๆเลยก็เอาปั๊มเนี่ยดึงจุกตัวใหญ่มันออกมาแล้วก็เสียบเจ้าก้านใหญ่แล้วก็สูบมันอย่างเร็วเห็นไหมมันจะแห้งเป็นแบบสุญญากาศเลยนะครับ ถือว่าสะดวกรวดเร็วแล้วก็พกพาสะดวก ในช่วงที่พับเก็บเนี่ยก็แค่ 75 คูณ 39 คูณ 9 เองนะครับ มันก็สามารถพกไปได้อะไรอย่างเงี้ยการนอนนั้นอาจจะบางคนอาจจะไม่ชินเพราะว่ามันจะเด้งๆยวบๆหน่อยแต่ว่าเด็กๆก็ชอบนะฮะมันเหมือนกับเตียงลมอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วเราก็เรียบร้อยพับเก็บ พับก็ง่ายนะครับพอเราดูดลมออกแล้วก็เข้ากล่องได้สบายหรือหากระเป๋าใส่ก็เรียบร้อยยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับมีอะไรพี่นูก็จะมารีวิว unbox ใช้เองรีวิวเองนะครับสวัสดีครับ